สายฟาร์มห้ามพลาด นี่นะครับ Bee Swarm Simulator นะครับกำลังจะเพิ่ม voucher เข้ามา 2 ประเภท บอกเลยว่าคนที่เล่นจริงจังเนี่ยก็จะสามารถถีบตัวเองขึ้นมาได้อีกพอสมควรเลยทีเดียว เริ่มที่อันแรกนะครับนั่นก็คือ Ticket Voucher นะครับเป็น item ที่สามารถกดใช้แล้วได้รับ ticket 100 อันนะครับแล้วก็สามารถแลกได้วันละ 1 ครั้ง ใครที่อยากได้ item ชนิดนี้เนี่ยก็ต้องเป็นผู้เล่นที่ติด leaderboard นะครับของ Ant Challenge นะครับ Stick Bug Robo Bear Retro Swarm นะครับแล้วก็ตัว Puff Room ด้วย ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับยังมีโอกาส drop จาก Ticket Planter นะครับและยังการันตี 1 ใบนะครับจากภารกิจ Sticker Seek ที่ 250 ด้วยนะจ๊ะ ต่อมาเป็นอันที่ 2 นะครับ ชื่อว่า Offline Voucher นี่เป็นไง ตัวโกงของสายฟาร์มก็ว่าได้นะครับ โดย Offline Voucher เนี่ยจะทำหน้าที่นะครับทำให้ Planter นะครับแล้วก็ตัวเครื่องปั่น Blender นะครับ หรือว่าจะ Gingerbread House นะครับในช่วงกิจกรรม Beemas เนี่ยเวลาที่เราออฟไลน์ไปแล้วเนี่ยตัว เหล่านี้นะครับยังทำงานอยู่ เราไม่จำเป็นต้องออนไลน์ไว้ 24 ชั่วโมงแบบนี้นะครับผมตัว Voucher เนี่ยสามารถให้เวลาในการออฟไลน์ของเราเนี่ยอยู่ที่ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ โดย Onett บอกว่า Offline Voucher เนี่ยจะเป็นของที่หายากมากนะครับ ก็คือ drop จาก RBC นะครับRobo Challenge นะแล้วก็ Stick Bug นะครับ แล้วก็ Sticker Planter นะฮะแล้วก็จะถูกใส่ไว้ในแพ็คของ b m a t ด้วยนะครับ ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าคลิปที่พี่ลงไปเนี่ยมันจะมาก่อนนะครับ หรือว่ามาหลังตัว b m a t ด้วยนะ ทีมพัฒนานะครับยังบอกอีกว่า item ชนิดนี้นะเป็นของผู้เล่นที่ทุ่มเทจริงๆนะครับถ้าในอนาคตเนี่ยหายากเกินไปนะครับเขาก็จะเพิ่มช่องทางหาอีกนะครับ ตอนนี้ มีในแพ็ค 1,700 ของตัวแพ็ค Beemas นะครับผมแล้วก็ drop จาก Sticker Planter นะครับมีโอกาส drop นะมีโอกาส drop จาก Sticker Planter ด้วยนะฮะ และที่สำคัญเลยนะครับก็ voucher เหล่านี้นะครับสามารถ trade ให้กับผู้เล่นอื่นได้ด้วยนะ ใครเป็นสายฟาร์มนะครับต้องรีบลุยแล้วนะ เตรียมตัวแล้วนะครับ กดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอัปเดต Bee Swarm มาให้อีกแน่นอนนะครับผม